สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้เชฟตวงจะมานำเสนอผัดกะเพราหมูสับ โดยใช้กระทะเหล็กลูกใหม่ของเชฟ จากแบรนด์ตาตีมือครับ ขนาดกระทัดรัดน่าใช้เลยนะ วัสดุดีนะฮะ ด้ามไม้เร็วสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวลองดูซินะ ผัดกะเพราง่ายๆนะตามสไตล์เชฟตวงครับ ก่อนจะทำอะไรก็เหมือนเดิมครับ ต้องกระทะร้อนไว้ก่อนนะครับ เมื่อกระทะร้อนแล้วอะไรๆก็ไม่ติดกระทะนะ วิธีการผัดกะเพราของเชฟตวงครับ ผมเอาทุกอย่างใส่ชามเดียวกันเลยนะครับ หมูสับกระเทียมจีน พริกขี้หนูแห้งทอด นะฮะหั่นพอแหลก ไม่ต้องการเผ็ดมากต้องการกลิ่น นะครับ เมื่อน้ำเริ่มงวดครับ นะครับ ใส่พริกตามชอบครับ จากนั้นนะเร่งไฟให้แรงแล้วก็ นะคั่วให้แห้ง นะครับ นะโอ้โหอย่างหอมนะทุกคน และแน่นอนครับ ก่อนจะเอาใบกะเพราลงไปต้องตามสูตรครับฉีกขยี้เพื่อกระตุ้นน้ำมันหอมระเหยให้มันออกมาก่อน แล้วโยนลง คั่วด้วยความร้อนแรงและรวดเร็วครับทุกคน เรียบร้อยครับ ผัดกะเพราหมูสับอาหารง่ายๆ by เชฟตวงวันนี้ครับผม